โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า ทั้งชื่อเกมฮะ <laughs> คือ ก็เรียกกันว่าเกม BB Racing นะแต่ชื่อเต็มมันไม่รู้ว่าเรียกมันอะไรเหมือนกันนะผมก็โง่นะฮะ เดี๋ยวกลับก่อนนี่ ไงนี่ฮะชื่อเกม โอเคแต่เราไม่ได้มาอ่านชื่อเกมนะเราจะมาเล่นเกมนะฮะโอเค ไปเริ่มเลยฮะอย่ารีรออยู่ฮะก็ต้องขอไปด้วยที่ผมหายไปนานนะฮะ ก็ผมก็เล่นด่านหนึ่งจบไปแล้วนะก็ได้เล่นคร่าวๆกันไปแล้วนะ ก็มาเล่นต่อด่าน2เลยฮะโอเค ก็คือที่ผมหายไปนานก็เพราะว่า โทรศัพท์มันเสียนะฮะโทรศัพท์เครื่องเก่าแล้วก็ผมได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วนะฮะ โอเคก็ลื่นนะฮะสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็เกมนี้ก็กราฟิกค่อนข้างสวยนะฮะโอ้โหดูดิ โอเคแข่งกันเลยฮะนี่ทำไมรถผมมันกากมา ทำไมรถคนอื่นมัน เท่สัตว์ โอ้ยเลี้ยวโอ้โหหลุดโค้งหลุดโค้งเอ้ย ชนต้นมะพร้าวเอ้ย นี่เก็บ item นะมันก็จะมี item ต่างๆ ตาม ทางที่เราต้องไปนะฮะโอ้โหปูครับปูตองแดงฮะ โอ้จนปูไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งโคตรเหี้ยนะฮะ รู้ฮะนี่ป้องกันไว้อย่าใครใช้ item กับเราได้นะฮะ โอเคนี่ โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นไงฮะเราโดน item ของคนอื่นคุณยิงมั่งฮะนี่ ยิงมั่งฮะนี่ครับนี่ ไฟรถติดไฟโอ้ยไอ้เหี้ยหลุดโค้งไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้จริงฉันใช้อยู่แล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย โอ้ได้ที่สองว่ะ โอ้ได้ที่สองอ่ะไม่เอาอ่ะอยากได้ที่สามอ่ะที่สามดีกว่าฮะโอ้ได้2 ดาวเองโอ้ อยากได้ที่สอง เอออยากได้ที่หนึ่งใช่ โอเคเอาใหม่ อยากได้ที่หนึ่งว่ะ โอเคเดี๋ยวปรับใหม่นิดหนึ่งโอเค อยากได้ที่หนึ่งอ่ะนี่ไปละ โอเค ได้อยู่เว้ยโอ้ยไอ้ มึงเล่นกูแล้วไง มึงเล่นกูไง ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ได้ที่สองอยู่อุ้ยนี่ครับ กดไปเลยฮะนี่ โอ้ได้ ในโปมาฮะนี่ยิงในโปฮะ โอ้ยได้ที่สองอยู่เลยว่ะที่หนึ่งไปไกลแล้วอ่ะ นี่ โอ้ยดิฟโอ้โหกระตุกกระตุกว่ะ อุ้ยไอ้ มึงวางอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ทันว่ะเร็วอ่ะ โอ้โหคันที่หนึ่งแม่งอย่างเร็วอ่ะ โอ้ โหไม่ทันว่ะเอ้ย เอาใหม่ไม่ยอมหรอกอยากได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปเล่นด่าน3มันดูนะฮะด่าน2ไม่ได้ละเราเล่นด่าน3มันดู ด่าน4อยู่เลยดีกว่าเล่นทำไมด่าน เล่นทำไมอ่ะ ด่าน3นี่ด่าน4ไปเลยโอเค โอ้โหกราฟิกอย่างสวยฮะบอกไปเลย ก็โอ้โหรถทำไมแม่งอย่างเท่วะทำไมรถกูกากวะ โอ้ โอ้ย ไม่ค่อยเชี่ยวชาญถนนนี้อ่ะ ยิงแม่งเลยฮะนี่กระเด็นไปเลยดิกระเด็นไปเลยโอ้โหไก่เต็มหน้าเลยฮะ ไก่เต็มหน้าเว้ยโอ้โหไม่ค่อยเชี่ยวชาญถนนเนี่ย หลุดโค้งตลอดเลย นี่ฮะ นี่ยังได้เว้ย วางถังน้ำมันไว้ ดิฟนี่ Power Girl นะเว้ย ใครเคยดู Fast 7บ้างเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวกันละ ดิฟนี่ดิฟอย่างกับปอวอลเกอร์ นี่ฮะ วางถังน้ำมันไว้ ขี่ไป ได้อยู่เว้ย โอ้โหที่หนึ่งว่ะ ที่หนึ่งว่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไหนเส้นชัยวะ โอ้โหได้ที่หนึ่งฮะ โอ้โหที่หนึ่งเว้ย โอเค โอ้โหได้หนึ่งเพชรด้วยเยส โอ้โหเจ๋งว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค ก็รู้สึกว่าจะเป็นการอัปเดตนะฮะ แต่ผมไม่อัปเดตหรอก ไม่อัปเกรดหรอก โอเคก็ขอพอกันแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะแบตเตอรี่จะหมดแล้วเหลือ 10% แล้วโอเค ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสัญญาว่าจะ ลงคลิปบ่อยๆฮะพยายามจะลงคลิปให้บ่อยๆที่สุดนะฮะโอเคถ้าชอบลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะก็ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับ